อ่อนเพลียปัสสาวะบ่อย ชามือชาตามเท้า คันผิวหนังเป็นแผลหายาก คนเป็น โรคนี้แผลจะหายากนะนักเรียน ความดันโลหิตสูงอ่ะแผลหายาก อาการต่อไปอ่อนเพลียเบื่ออาหารท้องอืด หนาวสั่นเจ็บที่โครงด้านขวา ตาเหลืองตัวเหลือง ตาเหลืองตัวเหลือง อาเจียนเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือดนี่อาการหนักแล้วนะ โรคความดันน่ะ ป้องกันได้ไหม ได้ ดูการป้องกันนิดหนึ่ง ออกกำลังกายกินผักผลไม้งดเครื่องดื่มประเภท แอลกอฮอล์ งดยาที่ให้อันตราย นะ แล้วทางที่ดีก็ไปตรวจไปหาหมอหาพยาบาลมั่ง นะ และในการป้องกันอีกอย่างหนึ่ง นะดูภาพนี้ เป็นการป้องกันที่เริ่มต้น ระยะแรกที่ดี นะก็คือไปตรวจสุขภาพไป ให้คำแนะนำจาก หมอ ทีนี้โรคเกี่ยวกับเส้นเลือดอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรคหัวใจตีบ หลอดเลือด หัวใจตีบไม่ใช่หัวใจมันตีบนะคือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอะตีบอะ อีกโรคต่อไปก็คือโรคหลอดเลือด ตีบ หลอดเลือดที่ไหนที่หัวใจ หลอดเลือดตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูหลอดเลือดตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ดูภาพย้อนไปทีหนึ่ง ตรงนี้นะมันตีบ ทำให้หัวใจล้มเหลวหัวใจวายได้ หลอดเลือดตรงนี้ที่มาเลี้ยงอะไรหล่อเลี้ยงอะไร หล่อเลี้ยงหัวใจอ่ะ หลอดเลือดตัวนี้นะตีบนะอีกทีหนึ่ง แต่ โรคความดันที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้เป็นโรคที่การไหลเวียนโลหิต จากการไหลเวียนมาจากหัวใจ นะอาจจะเป็นเส้นเลือด ตามร่างกายตีบตัน แต่โรคนี้ก็คือเลือดที่หัวใจตีบตันที่ไปหล่อเลี้ยงอ่ะ หรือเรียกว่าโรคหลอดเลือดโคโรนารี ตัวนี้นะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะว่ากรณีที่หนึ่ง เป็นเกี่ยวกับเลือดที่ไหลเข้าออกหัวใจกรณีที่สองเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจ เข้าใจนะ เข้าใจไหมพวกกลุ่มนี้ เข้าใจเปล่า เข้าใจป่ะกลุ่มนี้ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเอาไมค์ไปอีกตัวหนึ่ง ถามได้ตอบได้ ดูต่อ สาเหตุเป็นจากกรรมพันธุ์ สาเหตุจากกรรมพันธุ์ทีนี้กรรมพันธุ์เป็นได้ยังไง ไอ้เส้นเลือดมันตีบ ตรงหัวใจตีบอ่ะ มันไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ก็ทำให้น็อกตายไป หัวใจล้มเหลว มันไม่ทำงานไงเส้นเลือดนี่มันพอมันตีบมันตันไม่ทำงานแล้ว พอเส้นเลือดตีบตันหัวใจไม่ทำงาน หัวใจหยุดทำงานทันทีเป็นกรรมพันธุ์ บางทีอาจจะตายตั้งแต่เด็กก็ได้ อาจจะเป็นตั้งแต่เด็กก็ได้ เนี่ย เด็กที่ไม่สมบูรณ์ เด็กที่ไม่สมบูรณ์อ่ะอยากเป็นอย่างนี้ไหมอยากมีลูกมีหลานที่ เรียกว่าการชักเกร็งผลจาก รูบิน จับที่สมอง นะก็ทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับเด็กอีกนะที่เป็น ตายด้วยโรคหัวใจนะ สอง กินอาหารที่มีไขมันสูง อาหารอะไรบ้างที่มีไขมันสูง ควรจะงดนะ อาหารอะไรบ้างที่มีไขมันสูง นะ พวกมันพืช ไขมันจากสัตว์ ไขมันจากพืชน้อยกว่า นะ พวกมันไขมันจากสัตว์กินของมันกินเนื้อหมูมันหมู อะไรพวกนี้มันไก่ นะไขมันสูง สาม อันนี้สูบบุหรี่เราไม่สูบอยู่แล้ว เราก็ไม่เป็นโรคหัวใจวายหรือโรคโคโรนารีหัวใจตีบตัน นะไม่เป็นอยู่แล้ว ต่อไป เป็นโรคอ้วน อ้วนเนี่ยหัวใจวายได้นะ อาการหนึ่งหัวใจขาด เลือดชั่วขณะ หัวใจขาดเลือดชั่วขณะ สอง กล้ามเนื้อหัวใจตาย เห็นไหมมันยืดหยุ่นไม่ได้แล้วหัวใจไม่ทำงานแล้วกล้ามเนื้อหัวใจตาย ภาพไม่เจอ เจ็บหน้าอก รุนแรงหน้ามืด อาจจะช็อก ชีพจร หยุดเต้นไม่สม่ำเสมอหรือหยุดเต้นไปเลย ครับ อันนี้ในเรื่องของอาการของผู้เป็นโรคหัวใจตีบ หัวใจหล่อเลี้ยงเลือดแดงตีบตัน ป้องกันได้ไหม ป้องกันได้ไหม ถ้าไม่ให้หัวใจเราวายอ่ะ ตายอ่ะ ป้องกันได้ไหม ก็ป้องกันได้ทำยังไงให้ระบบการไหลเวียนดีขึ้น ทำยังไงให้ระบบไหลเวียนดีขึ้น ทำยังไงครับ ออกกำลังกายระวังโรคอ้วนกินอาหารที่มีไขมันน้อย คลายความเครียดบางคนเครียดแล้วก็ เกี่ยวกับหัวใจด้วย นะป้องกันได้ โรคนี้อาจจะติดต่อทางพันธุกรรมได้ นะหรือที่เรียกว่า กรรมพันธุ์น่ะ ติดต่อทางกรรมพันธุ์ได้ ขณะนี้เราเรียนโรคอะไรอยู่ หัวใจหล่อเลี้ยง เลือดมาเลี้ยงหัวใจตีบ หลอดเลือดมาเลี้ยงหัวใจตีบ อ้าวเกี่ยวกับการไหลเวียนโลหิตอีกเรื่องนึงอีกโรคหนึ่ง อีกโรคหนึ่ง